ความรู้สึกต้องออก ต้องเสียวจริงนะ บีเจต้องเสียวจริงนะ
You.
ไม่ใช่แสดงนะ
With you is can't get you off my mind. Think about you all the time.
พี่แพ้สวัสดีนะคะ
Problem with you
เห็นแล้วเสียวจริง
is you
เห็นแค่หน้าก็เสียวแล้ว
and you're not
พี่อา เอกกี้สวัสดีครับ พี่อา ชุดน่ารักมีเสน่ห์นะหลงไหลในกามลมจริงเหรอ เห็นคนอื่นชอบไปดูห้องแบบ ชุดนอนชุดเนิน โนบาโนเบอร์
Baby, let me take the pressure off you.
Morning Morning แมว
I'll make the first move and do what I got to.
แมว แมวยั่วปะ
Can we slow this down to my
แมวขา
I'ma make you fall in love.
แมวขา
Let me show you what my body do, how a real woman do. 'Cause I do what I got to. Let me take you back to my place, where I'll make you fall in love. Take it back to basics.
ขออม หน่อยดิเพื่อน
We go in the way. Put this cookie on your face to remind you of
เพื่อนขออมหน่อยดิ
the backseat of your car, where I know what
โอ้ยขำอ่ะ
first have you losing all control. When I whisper to you, I just wanna play with your body. I just wanna play with your body. Oh, and if I play with your body, will you play with me?
ของ เก็บแตกหมดเลย แตกต้องแตกแหละ
I just wanna play with your body.
มาอม ของกี้มา
I just wanna play with your body.
พี่อาไปไหนแล้วอะ
Oh, and if I play with your daddy,
พี่อา ใจดีกับหนูหน่อยสิ
and I ain't take it back to basics.
ตีก้นหน่อยดิ
We go in the way, put this cookie on your face to remind you of your place in the backseat of your car.
ถ้าวีเจหายไม่ต้องสงสัยนะครับ เขา ท้าทายอำนาจมืดสุภาพ หายไปไหน
I know I hit it first, have you losing all control? When I whisper to you, I just wanna play with your body. I just wanna play with your body. Oh, and if I play with your daddy, will you play with me?
I just wanna play with your body. I just wanna play with your body. Oh, and if I play with your daddy, will you play with me?
จะหายไปไหนได้ ซีนีบีบี
Will you play with me?
อาแป๊ะสวัสดีครับ ไอว่าไงคะพี่อยากค่ะ จะเล่นเหรอ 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 โอ้ยไข่เน่าอ่ะ ยูก็เล่นไข่เน่าจริง ฮาซุกิ โอ้ย โอ้ย
Trust me, trust me.
อื
I don't like being alone.
ม ฮาซุกิ
Thinking about me all night. I wish
เห็นหน้าด้วย อุ๊ย
but I'm just trying to
ส่งมา
space. I'm just
อุ๊ยให้หนูเยอะๆหน่อยด
take my space.
ิ พี่ยา เอาคือเห็นค่ะแล้วก็เห็นหน้าด้วยเหรอ
But I like
กี่นาทีอะนับให้หน่อยดิ ถ้างั้นอะ
maybe I can use a
จะนับได้ไหมเนี่ย
so we just might have to wait.
คลีน จะโดนไหมเนี่ย อุ๊ยเห็นหน้ายังไงอะ เห็นหน้าไม่ได้แล้ว ไม่เห็นหน้ายังไงก่อน ต้องวางยังไงอะ เห็นหน้ายังไงก่อน ได้ไหมอย่างเงี้ย จะเห็นหน้าหนูยังไงก่อน หัวหน้ามายัดปากให้สภาพ เฮ้ยแต่ละคน ได้ไหม พี่ยา พี่พี่จี๊บสวัสดีครับ อย่างเมื่อกี้ได้ไหมมันไม่เห็นหน้าหนูหรอก มุมนี้อ่ะได้เหรอ แต่หน้าไม่ได้นะ หรือจะเอานั่งยังไงอ่ะ ยังไงได้มั่ง จะเอาให้เห็นหน้าหนูด้วยเหรอ อย่างนี้ป่ะอย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้ได้ไหม ยา อย่างนี้ได้ไหมเห็นเท้าด้วยเนี่ย หน้าดำเลย เกินร้อยแล้วนั่นเนี่ย สภาพ เอาไหม
I want trust to
ได้ ได้คือพอยัง
I want us to.
พี่จิ๊บไปไหนแล้วเนี่ย มุมเมื่อกี้เลยเหรอนั่งแบบเห็นหน้าเมื่อกี้
I want
พี่จิ๊บหนูขอโทษนะ หนูหาเพชรหาทั่วก่อน มุมได้โอเค มุมได้หน้าไม่ได้ เอาเอาไงเอาเลย เอาอีกป่ะ พี่วินสวัสดีนะคะ
I promise you'll feel me better.
เอาอีกเหรอ
You're so
เราจะได้มุมเดิมไหมเนี่ย นับหนึ่งถึงสิบขอโทษทำไมปล่อยตามสบาย เอ้ย จะได้มุมเดิมไหมอะกระโปรงมันสั้นอะนับหนึ่ง เอาขาหนูอะ มาดูเท้าสภาพ เลียหัวเข่าแล้วหนึ่ง อะไรอะ ใครพิมพ์อะไรมองไม่เห็น เล็บหาย อ่ะอ่ะอ่ะ เห็นยัง เห็นยัง เห็นยังพี่อ่ะ พี่ตั้มค่ะ เห็นยัง อ่ะ อ่ะ โอเค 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 อ่ะ เสร็จยังเนี่ย นานแล้วนะ ผมว่าไม่บินนะพี่ พี่ตั้มมาไปเล่นไหนมา ส่งมาอีกนะ พี่ยาส่งอย่าหยุดดิ กระดิ่งกินทุกห้อง แล้วพี่จะเล่นเพื่อพี่ตั้มจะให้หนูด่าไหมฮะ หมดอะไรหนูเห็นอยู่ เน็กคนนี้นะคะ ยิ้มรู้บ่นตายหนูเนี่ยจะด่า และช่วยยอดหนูด้วยนะ ช่วยยอดหนูด้วยนะ หนึ่งเคยัง ไม่เปิดแล้ว ไปเปิดแล้ว โอเคบ๊ายบาย เดี๋ยวจะให้ยิ้มด่าให้ไปแรงอะไร ไม่แรงแล้ว ไม่มีอารมณ์นะ สุดสวัสดีนะคะ
Lost in the gardens, we locked into each other's eyes.